บอกเลยว่าทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับแผงขายลอตเตอรี่เวลาเราจะซื้อเนี่ยเราก็จะต้องเลือกไล่เรียงตัวเลขใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าผู้ค้าเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องมีวิธีการจัดเรียงตัวเลขเหล่านี้ด้วยและต้องใช้ความชำนาญด้วยจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
อ่า ค่ะ
จะทำให้ลูกค้าดูเรียบง่ายแล้วก็ซื้อง่าย เพราะว่าถ้าถ้าเรียงสลับสลับไปเขาจะดูไม่ออกว่าเออหลักนั้นอยู่ตรงไหนหลักนี้อยู่ตรงไหนจะตามหมวดตามหมู่เขาเขาหาอะไรเราก็จะได้ ออกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วลูกเนี่ยป้าจะบอกได้เลยว่าไม่ต้องสับสนแล้วไม่ต้องงง เราเรียงมั่วๆตัวๆไม่ได้เลย
การเย็บเรียงสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างคล่องแคล่วพร้อมข้อแนะนำในการเรียงสลากจากประสบการณ์ของนางพยอมผิวอ่อนผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลมานานสิบกว่าปีในซอยวิภาวดีรังสิตเก้าพร้อมอธิบายการเรียงลำดับตัวเลขบนสลากเพื่อให้ลูกค้าเลือกหาได้ง่ายไม่สับสนนางพยอมเล่าว่าช่วงแรกที่ยึดอาชีพนี้ยังสับสนแต่อาศัยการเรียนรู้และการสังเกตจนเกิดความชำนาญค่อยๆจัดเรียงจากตัวเลขน้อยไปหามากเรียงตามลำดับไปเรื่อยๆซึ่งแต่ละแถวต้องตรงกันและเป็นระเบียบเพื่อความสะดวกในการเลือกซื้อของลูกค้าที่สำคัญห้ามเรียงสลับไปมาโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้งงกันทั้งผู้ขายและผู้ซื้อค่ะ
เหมือนมันยากอะยากสำหรับเราละมากเลยระดับเริ่มต้นครั้งแรกที่เราขายนะคะเอ๊ะตัวนั้นมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนั้นเพราะว่าเลขที่เราขายอะมันต้องหลักหลายร้อยฉบับเราสามารถทำเป็นปกหนึ่งร้อยฉบับก็จะเรียงกันมาถึงถึงว่าพันฉบับคือสิบสิบปกอะสิบหนึ่งพันฉบับใช่ไหมปกหนึ่งก็ร้อยฉบับแล้วก็จะเรียงมาตั้งแต่หลักศูนย์ถึงเก้ามันก็จะครบหลักของเขาพอดีเราก็สามารถจำตรงนี้ได้เดี๋ยวนี้เหรอ ป้าใช้เวลาแป๊บเดียวเองอืมการชำนาญแล้วตอนนี้
บอกว่าไม่ได้มาเล่นๆ
ไม่ได้มาเล่นๆเลยค่ะตรงนี้ไม่มาเล่นเอากันจริงๆเลย
ไม่ต่างจากนางคำฟ้องกันแสนที่จำหน่ายสลากมานานกว่าสามสิบปีบอกอย่างอารมณ์ดีว่าช่วงแรกๆกว่าจะเรียงได้เต็มแผงและเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนั้นไม่ง่ายเลยเพราะถ้าสลากปนกันยุ่งเหยิงลูกค้าก็จะไม่เลือกซื้อทำให้เป็นอุปสรรคต่อการจำหน่ายอีกด้วยค่ะ
เรื่องนั้นมันสวยๆถ้าบ่สวยเขาก็บ่ซื้อจ้ะมันเขาหาเลขบ่เห็น
เน้นความสวย
เออ
แล้วแม่ค้าต้องทำหน้าสวยด้วยไหม
แม่ค้า <laughs> บางทีก็แม่ค้าไม่สวยไม่ซื้อคนนะ
แม้ว่าการเรียงสลากบนแผงให้ดูสวยงามเป็นระเบียบอาจดูง่ายแต่เหล่าผู้จำหน่ายก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยในการฝึกหัดกว่าจะชำนาญที่สำคัญความจำต้องดีแม้ว่าจะสลับอย่างไรก็จำได้ไม่มีพลาดค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน